อะไรอ่ะ
น้ำขิงเก่ง
ไอ้จับหน่อยจับหน่อยจับจับเร็ว
ขอหอมที
เจมส์ขอหอมที
จับเร็วจับเร็ว ไอ้จับเร็ว
จับมาจับมาหน่อยไม่เห็นมึงไงสัตว์
ไม่มีเรื่องเล่า
จับเร็วจับเร็ว
งอนแล้วงอนแล้วเอ้ยขอบคุณของดอกกุหลาบเจ็ดดอกครับ
พี่แว่นหล่อจังเอ้า แน่นอน
เอ้ยขอหอมเสื้อขาวเร็ว
เฮียอะไรคืออะไร
เฮ้ยทำไมไม่ดังแล้ววะ ทานหมดแล้วเหรอ ใช้ได้แค่นี้เหรอ
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
ขอหอมเสื้อขาวเอามึงอ่ะอิน
เออเร็วเร็ว
เอาเอาเอาหอมหัวใหญ่
เอาแก้มเอาแก้มเดี๋ยวแก้มไปเดี๋ยวแก้มให้เขาดิ
ขอขอหอมหัวใหญ่ครับ
ดูมาสองวันแล้วไม่ได้ติดตามงงใจ
อ้าวจะกดเลยกดเดี๋ยวนี้
ก็ก็ต้องติดตามแล้ว
กดเลขกดเลขคี่นะ
ไปไปบังคับให้เขาติดตาม
สวยทุก
กดเลขคี่นะ
พี่ไอ้จับหน่อยดิ
สวยทุกคนอ่ะขอบคุณค่ะพร้อมกันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะหลบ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 
โอ้ยหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เฮ้ยเขาส่งมาเลย
เฮ้ย
โอ้ยขอบ
เขาส่งมาเลย
ขอบคุณนกครับ
หมูเด้ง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 
นี่นกนกนกด้วยนกด้วยหมูเด้งนะมามามาหมูเด้ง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 
หมูเด้ง เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเนี่ย อ่ะเด้งเด้งไปอีกเด้งไปอีกเด้งไปอีก
ทำไม
เด้งอีกเหรอ
เด้งไปเด้งเด้งไปเรื่อยๆเด้งไปเรื่อย
ทำไมแก๊งพี่น่ารักจัง
ไอ้นะคิม
ถ้าน่ารักนี่หายใจไม่ออกนะ
ขอบคุณ ขอบคุณไอจีครับ
อันนั้นน่ารัดรัดเพื่อน
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
คิวเสื้อขาว
เฮ้ยหมูเด้งมาอีกแล้ว
อะไรนะอะไรนะ
โอ้ยหมูเด้งอีกแล้ว
เอาไปมึงมึงมึงเด้งไปเลยสามรอบ
มามามาหมูเด้งเด้ง
เด้งไปเลยสามรอบ
เด้ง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 
วนไปวนไปวนหมุนไปหมุน
หมูเด้งเด้ง เด้ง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 
เฮ้ยมาอีกมาเพิ่มอีกมาเพิ่มอีก
โอ้ย
ใครก็ได้ค่ะเข้ามาเลย
โอ้ยไม่พอแล้วเหนื่อย พอแล้วพี่เหนื่อย
ใครก็ได้ค่ะเข้ามาเลย
มามามาหมูเด้ง
ห้าวอ่ะคนนี้ห้าวนะ
เด้ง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 
เฮ้ยพอเด้งพอแล้วมั้ง
ไอ้จ้า
ไม่ได้นักเลงค่ะแต่ในนี้ได้หมด
โอ
หมอดูบอกว่าจะได้แฟนใส่เสื้อสีดำ
้ ดำ
ไหน
เอาแล้ว
ไหน
ตอมมาดิ
นี่
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
นี่เปล่านี่เปล่า
นี่ดำดำ
ไหนคนไหน
นี่นี่นี่
เสื้อดำหลายคนเสื้อดำหลายคน
นี่คนนี้คนนี้ แกงวิทย์วะหนูเด้งนี่
อยู่หมอครับจริงๆ
มีหมูเด้งอยู่คนเดียว
ไม่ใช่นะผมอยู่วิทยานะ
หน้าเราไม่เหมือนหมอตรงไหน เหมาเลยได้ไหม
เหมา
ไม่แก้แล้วไม่แก้ไม่มี
ขอบคุณของขวัญ
เห
ใครแก้
ครับ
นี่ใครอ่ะเหนี่ใคร
ขอคนตาตีตีกางเกงขาดฮะ
ขอคนใส่แว่นค่ะบิว
บิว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 
เขาขอคนใส่แว่น
ขอว่า น้อง
น้องเสื้อน้ำตาลไข่
ไอ้ขิงไง
ใคร
ไม่ใช่นะ
เจ้าของช่องครับ
นี่เสื้อขาวนะ เอ็น ซี พี่พศ เอฟ ซีพี่พศ
เอฟซี พี่พศ
วับวับเสื้อน้ำตาลกดกดติดตามช่องนี้เลยครับ
ครับ
I dot
ลิงก์ลิงก์ ลิงก์ไอจีอยู่หน้าโปรไฟล์นะ
I I A M G U J A B
ขอบคุณดอกกุหลาบ ครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ใครหน้าตาดีที่สุด
ทำไมเสื้อแดงข้างหลังหน้าซีดจังครับ
เดี๋ยวมา
เสื้อแดงข้างหลังหน้าซีดจังครับ
ตัวท็อปตัวท็อป
น้องตาสระอีด้านบนอันนี้ครับนี่นี่
น้องตาสละอีด้านบนนี่คนนี้
นี่
ตาสละอีตาสละอี
ใครโสดบ้างคนนี้ครับคนนี้คนนี้
ใครสวยมากครับนี่
คนนี้สวยแล้วนี่
คนนี้โสด
คนนี้คนนี้
ชูเต็มอะชูเต็มอะ
อุ้ยอุ้ยขอบคุณดอกกุหลาบ
ใครรอสุดในอีกคนคนนี้ครับ
คนนี้ครับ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 
โอ้ยดอกดอกกุหลาบให้เยอะจังเลยขอบคุณมากครับ
ทำไงจะได้ความเสีย
เอาแล้วเอาแล้วน้องอิน
อุ้ยดอกกุหลาบดอกกุหลาบหนึ่งร้อยแล้วเหรอครบแล้วเหรอ
น้ำขิงโสดเปล่า
ขอบคุณนะครับ
ตาสละอีด้านบน อยากได้วาร์ปคนข้างซ้ายจัง
ไอตอมไง
ใช่เหรอ
อะตอมณัฐวัฒน์ครับ
เฮ้ยหมูเด้งหมูเด้งอีกแล้ว
มันมันกลับมันกลับด้านไม่ใช่เหรอ
อะตอมณัฐวัฒน์
มามามาหมูเด้ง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  เฮ้ยขอบคุณโดนัทครับ
อยากได้ทุกคน คนนี้ครับคนนี้
เฮ้ยขอบคุณโดนัทหกชิ้น
คนนี้คนนี้คนนี้
คนนี้ครับคนนี้
นะครับขอบคุณจาก
เอ้ยมึงใช้มันบ่อยมึง
พี่เคหมูเด้งอีกแล้วเหรอ
ขอวาร์ปค่าน้องข้างน้องแว่น
น้อง แหม่แว่นแว่นตั้งหลายคน
น้องข้างน้องแว่นนี่คือออกจอแล้วนะ
เฮ้ยเขาบอกหันกล้องไปหาคนที่หล่อที่สุด
ก็ไอ้จับข้างบนไง
หันกล้องไปหาคนหล่อที่สุด
เสื้อขาวมาติดตามผมบ้างนะ ใครมันโทรมาวะ ฮัลโหล
กูอะไรอ่ะ
อยู่ห้องผ้า
เข้าไปเยอะแล้วเนี่ย
ไลฟ์ TikTok หาตังค์
โอ้
เงินเดือนหมื่นห้าหนูให้พี่หมดเลยค่ะ
ให้จริงเหรอ
เสื้อขาวในเสื้อช็อปนี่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  นี่เสื้อ
อะไรนะ
เสื้อขาวในเสื้อ
ขาวในเสื้อช็อปเสื้อขาวในเสื้อช็อป
เสื้อขาวอะไรกัน
เขาว่าอะไร
คนไหนใช้งาน
ใช้งานนี่ใช้ไปทำอะไรฮะซักผ้าเปล่า
อืม
ล้างจานได้ครับล้างจานได้
โอ้ยขอบคุณของขวัญนะครับขอบคุณของขวัญจากทุกคนเลยนะ
ขอวาร์ป I A M
ได้
เออยี่ห้า
T U J A B นะครับ I am คุณจับนะคะฟอได้
หมื่นให้ครึ่งหนึ่ง
แวะมาดูอาหารค่ะ
อาหารอ่ะ อันนี้เรียกอาหารไหม
อ่ะกินโชว์กินโชว์หน่อยกินโชว์กินโชว์กินโชว์อ่
เอ้ยเอ้ยกินโชว์
กินได้เหรอ
อย่าขายร้านอย่าขายร้านอย่าขาย
า
ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้นะ
เสร็จแล้วแผนร้ายอะไร
โดนแบนอีกแล้วเนี่ยเออเดี๋ยวโดนแบนนี่
หนุ่มแว่นที่จริงใจ
ไอตอมไง A T O M ไง
ไม่ใช่นะ
มจพไหมไม่ไม่ใช่อ่ะ
มจ
ไม่ใช่ครับ
มจพคืออะไรอ่ะ
พระจอมเกล้า
จอมเกล้าอะไรสักอย่างปะไม่รู้อะ จุฬาครับ
รอยเหี้ยอะไร
หลงมาค่ะ
โอ้ยหลงมาก็อยู่ตรงอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไป
อ่านั่นนะลงมาแล้วห้ามห้ามออกนะครับ
เออหลงแล้วห้ามบอกนะ โชว์แหวนหน่อย
ใคร
นี่
น้ำขิงถอดเสื้อ
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
คนไม่ได้เป็นแฟน
โอ้ยขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ
แล้วที่ไหนจ๊ะ
แถวบ้านอะ ร้านกาแฟแถวบ้าน
เราต้องแบบอ่านไวมากเลยนะ
ไวจัด
วันนี้ไลฟ์ไลฟ์วันนี้นักเลงเยอะเนาะ
นักเลงเยอะเนาะยิ้มพร้อมกันหน่อย
เฮ้ยเราเราไปชั้นสิบกันปะไอ้จับไปชั้นสิบปะ
ขอบคุณของขวัญนะครับ
เราลองลองกดลิฟต์ลิฟต์ตัวหนึ่งอะห้าสิบป่ะล่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยฝากกดติดตามกดหัวใจให้หน่อยนะ
ไม่แล้วพอร่วงก็เราก็นอนพอร่วงก็นอน
เสื้อขาวในเสื้อช็อป
ขอบคุณ mini heart ครับ
ขอเขาขอวาร์ปเสื้อขาวในเสื้อช็อป
I dot M ครับ
เราเราเล่นเราเล่นเราเล่น
ส่งขนมโกวามี
เสื้อขาวตาขีดนี่
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ทำระบบมาก่อน เดี๋ยวไปลองทำระบบมาก่อน
ระบบอะไรอะ
ใครตีได้หมดเอาใครตี
ระบบ
อ่ะไอตีตี
เขาบอกใครตีได้หมด
ตีมาใครตีมา
ระบบไลฟ์แล้วมีเพลงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไปทำมาก่อน
อ่ะคนอันนี้ตีพอไหมครับคนนี้ตีพอไหม อันนี้ตีพอไหมครับ
อ่าให้เต้นโกโกวาเหรอเต้นไงโกโกวา
ไอ ดอท แอม อะไรเขาขอต่อ
G U J
พี่เรียนมไหนมชมพูครับมชมพู
ผิดคนหรือเปล่า
รูปรูปโปรไฟล์หน้าแปะยิ้มครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ขอตีวันนี้เขาบอกขอตีวันนี้ไอ้จับยังตีไม่พอเขาขอตีวันนี้
ขอตีกว่าขอตีกว่านี้
น้องอายุรวมยังไม่โอ้
ไม่ไม่ไม่ให้ให้มันให้มันตีวันนี้
โห
ตีวันนี้นี่ไอ้จับตีวันนี้นี่
ผมสิบเก้านะครับพี่ ขอบคุณหัวใจนะครับ
ไปเวิร์กไม่รอดป่ะ
มีแต่บริการมีแต่เนี่ยมีแต่เต้นหมูเด้งอ่ะของไอ้ขนมโกโกวายังไม่ยังไม่รู้จะทำอะไรนะ
พี่เสื้อขาวแค่เห็นตาก็หล่อแล้วค่ะ
ไอ้อินไงอินไออิน
หรือ หรือโกหรือโกโกวาให้ทำแบบ อะไรนะ หยุดอะไรนะมันมัน
เมาเสื้อช็อปไม่มีคนใส่ช็อปนะ
มันมีหมูเด้ง
วันนี้ไม่มีครับ
มามามาหมูเด้ง
ไม่มีครับ เฮ้ยพอใช่ไหมเนี่ย นี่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  จะยี่สิบยังไปหลอกเขาอีกเสื้อขวาเสื้อขาว
นี่ไงเต้นให้ดูแล้วครับพี่